สวัสดีค่ะ ทนายเดชาเผยหนุ่มเครียด พร้อมฝากถึงจูนขอคำแนะนำเรื่องนี้ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สิบ มิถุนายน หกเจ็ด ทนายเดชา กิติวิทยานันท์ทนายความของนายนพสิน แสงสุวรรณหรือหนุ่มกะลา ให้สัมภาษณ์กรณีจูนเพ็ญชุลีอดีตภรรยา ออกมาระบุประเด็นคำเบิกความเท็จต่อศาลหรือไม่ ทนายเดชากล่าวว่าภรรยาของหนุ่มกะลาฟ้องมือที่สาม ซึ่งตนเป็นทนายความส่วนตัวและมาตรวจคำเบิกความของทนาย ซึ่งคุณจูนเบิกความให้ข้อมูลว่าสามีมีรายได้ปีละ สามสิบ ล้านบาท ซึ่งขัดแย้งกับงบการเงินที่เอามาเปิดเผยในโลกโซเชียลมีเดียมีแค่ สิบสี่ ล้านบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นต่างกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงตั้งคำถามว่าเป็นการเบิกความเท็จหรือไม่ เป็นการเข้าใจผิด หรือทนายให้ข้อมูลผิด เพราะตัวเลขค่อนข้างต่างกัน มีผลต่อการเรียกค่าทดแทนในคดีชู้ ทนายเดชากล่าวว่าส่วนที่ภรรยาหนุ่มกะลาระบุ สามสิบ ล้าน นั้นเป็นตัวเลขกลมๆ ซึ่งการเบิกความไม่สามารถเบิกความบ้าน้ำลายได้ ต้องมีที่มาที่ไปและตัวเลขชัดเจน อะไรที่ไม่เป็นความจริงไม่สามารถเบิกความได้ ที่ผมออกมาพูดนั้นไม่ได้คิดว่าการที่ออกมาพูดเรื่องนี้จะกระทบกับปัญหาครอบครัว เพราะปัญหาครอบครัวมีมานานแล้ว เนื่องจากทั้งคู่ไม่ได้คุยกัน มีเพียงแค่คุยเรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่าย แต่อยากฝากถึงภรรยาหนุ่มว่า อย่าเอาลูกมาออกโซเชียล ถ้าหากว่าเรารักเด็กจริง เพราะมันมีพรบคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบเจ็ด อยู่ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ทนายเดชากล่าว มองว่ากรณีดังกล่าวสามารถไกล่เกลี่ยได้ แต่อยากให้ แต่อยากให้ภรรยาหนุ่มหยุดให้สัมภาษณ์สื่อ หยุดออกรายการและพูดเรื่องภายในครอบครัว เพราะไม่ควรเอามานำเสนอสู่สาธารณะโดยเฉพาะหนุ่มกะลา เป็นบุคคลสาธารณะ พอบอกว่ามีเมียน้อยนอกใจก็กระทบต่อชื่อเสียงต่อรายได้ก็ไม่มีเงินไปให้ครอบครัวมากกว่า ควรไปคุยกับที่ศาล และเวลาออกมาให้สัมภาษณ์ก็ขอให้พูดความจริง ไม่ใช่เอาแต่ดราม่า มองว่าเรื่องนี้สามารถคุยกันได้ แต่อีกฝ่ายไม่ได้ติดต่อมาเลย ถ้าหากยังไม่หยุดก็คงพิจารณาดำเนินการตามกฎหมาย ทนายเดชากล่าว ทนายเดชากล่าวว่า ทีมทนายตรวจสอบแล้วว่าเงินที่ถอนออกไปทั้งหมด หกสิบหก ล้าน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายที่อ้างว่ามีต่อเดือน เจ็ดแสน บาท เพราะว่าคนละก้อนกัน ตอนนี้หนุ่มกะลาเครียดมาก แล้วจะไปบวช สิบห้า มิถุนายนนี้แล้ว ซึ่งเงื่อนไขหากอีกฝ่ายติดต่อมาขอเจรจาก็สามารถพูดคุยกันได้ ทรัพย์สินแบ่งคนละครึ่ง ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ